ก็มาถึงปราสาทหลังสุดท้ายกันแล้วนะครับ ที่เราจะใช้เจ้าไลอันเป็นปราสาทแห่งความอมตะของเจ้าราเชลนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่ามันเป็นปราสาทวันเวทอีกวันหนึ่งนะครับ จริงก็ไม่แนะนำแต่ว่ามันจะมีที่ว่างเนื่องจากว่ากลยุทธ์มันจะมีอันนึงที่เป็นคุ้มกันเผาไหม้ซึ่งปกติจะใช้ ยู อี หรือว่าแอเรียลซึ่งอันเนี้ยผมจะใช้เป็นเจ้าแอเรียลนะครับแล้วก็จะต้องมีตัวที่มันใช้ในการขจัด debuff ใช่ไหมที่เป็นลดป้องกันกับลดโจมตีของฟินิกอะซึ่งผมไม่ได้ใช้ทั้งสองตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวที่เป็นมิโฮในการใช้ท่าตัดไผ่ตัวนี้นะครับที่มันจะมีความสามารถในการขจัด debuff เมื่อเจ้ามิโฮขึ้นสู่ ซี สอง นะแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมจะใช้ตำแหน่งตรงนี้เป็นเจ้าแอเรียล ก็คือปกติแอเรียลอ่ะนอกจากความสามารถในการต้านไฟอ่ะแล้วก็มี damage ระดับหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีความสามารถอีกอย่างก็คือเรื่องของการเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่พอตำแหน่งตรงนี้มาใส่เป็นไลอันก็ได้ค่าที่ดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม damage สามเป้าแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างของการเอาไลอันมาใช้ใน mechanic นี้ก็คือว่าในช่วงท้ายๆอ่ะตัวละครของปราสาทนี้เป็นหนึ่งในปราสาทนะครับสองหลังที่โจมตีแรงมากนอกจากไอรีนนะราเชลก็เป็นตัวหนึ่งที่มีค่าโจมตีค่อนข้างสูงนะครับถึง สามพันหนึ่ง แล้วก็ไอ้สองตัวนี้ก็จะมีท่าเดียวที่ค่อนข้างแรงด้วย ก็เลยเอามาใช้ในการดึงนะครับต้อง up skill นะครับตัวนี้ก็คือใช้ท่ายั่วยุ แล้วก็ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับเซล่านะเซตบอสนะครับอัตราคิกับ damage คิแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์กับแหวนบอส ให้อัตราคิเกิน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ damage คิสูงสูงโจมตีสูงสูงแล้วก็อัตราโจมตีอ่อนนะให้รวมกับบิสกิตให้ใกล้เคียงร้อยที่สุด บิสกิตจะเป็นเซตบล็อกนะครับป้องกันเปอร์เซ็นต์ อัตราบล็อกแหวนบล็อก แล้วก็ดีน่านะครับเอามาเสริม heal แล้วก็ buff นะครับปริมาณความเสียหายก็จะมีเซตบล็อก เอช พี อัตราบล็อกนะครับมีแหวนติดมาจาก พี วี พี นะ ไลอันนะครับยังคงเป็นเซตให้ตัวเซตผู้ไล่ล่านะเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะตีโจมตีจุดอ่อนแรงแต่ว่านั่นแหละในปราสาทนี้โดนลด damage ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ยังพอมี damage อยู่นะเดี๋ยวจะให้ให้ดูด้วยในปราสาทนี้ ก็เป็นเซต ไล่ห้าที่มีอัตราคีนะครับแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์แหวนอัตราคริ มีโค้ดนะครับ เซตอัตราคีนะครับให้มีอัตราคีรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแหวนเพิ่มความเสียหาย ใช้เป็น damage รองได้นะครับแล้วก็ใช้ขจัด debuff แถวหลังแต่ตอนมาขจัดมันจะไม่ขจัดให้ตัวเองนะหมายความว่าตัวเองก็จะ มีตัวที่เป็น ลดโจมตีกับป้องกันนะครับติดอยู่นะ แล้วก็วินดี้นะครับ ล่างบนนะ
เดินเล่นน่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สนุก ไปซะเหล่าวิญญาณ กัดกินให้เกลี้ยงไปเลย
วางกฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ตอนใช้ตอนผมใช้แอเรียลอ่ะมันจะทำ damage ปราสาทนี้ได้ประมาณหกแสนปลายๆไม่ถึงเจ็ดแสน
วางกฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
อ๋ออีกเรื่องนึงก็คือว่าเจ้าไลอันใช่ไหมโจมตีปกติลด cooldown ให้กับเซล่านะ เข้าไปถึง buff
จ้า สำเร็จ
buff ล่าง buff บน เดี๋ยวจะให้เปิดโหมดพื้นฐานให้ดูด้วยนะ ว่ามันจะมี debuff นะครับตอนฟินิกมา
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
พอ buff สองท่านะครับ มันจะ Phoenix มานะครับ ก็ใช้ท่าล่าง มันจะมี debuff แปะอยู่นะทุกตัว แล้วก็ใช้ท่าตัดไผ่ มันจะล้างเฉพาะแถวหลังให้กับเซล่านะ เพราะว่าเซล่าเป็นตัว damage หลัก
ตบรางวัลให้
ข้างหลังจะหายนะครับ ข้างหน้าจะอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ แต่แล้วตรงนี้นะครับจะมีการแวะไปนิดนึงแวะไปยั่วยุนะครับ เพื่อดึง damage เห็นไหมโจมตีปกติก็ถือว่าแรงนะ หลักพันอยู่นะ
ลุยเลยไหม
ถ้าเข้าตัว damage
ไปทะลวงให้ยับ
เอา ไลอันที่ up skill แล้วนะครับ มายั่วยุ ก็จะดึง damage มาได้แป๊บหนึ่งนะครับ
ท้าย
อย่างน้อยไม่เป็นภาระกับตัวเซล่า เซล่าต้องอยู่จนถึงตอนจบให้ได้
ลิ้มรสพลังของฉันซะ
ทีนี้เซล่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมมา damage มาเอ้ย cooldown จะวนมาค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่าไลอันโจมตีปกติช่วยลดให้
ไปซะเหล่าวิญญาณ กัดทิ้งให้เกลี้ยงไปเลย
เซล่าได้ตีไปสองครั้งนะครับ แล้วก็ heal
บทเพลงแห่งการรักษา
ทีนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู damage ของเจ้าไลอันนะครับ ที่ตอนนี้นะ
ดอกไม้ไฟเดิน
ไลอันนะครับ โดนทั้งลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากปราสาท แล้วก็โดนลดพลังโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะใช้ท่าบนนะครับ ที่เวลาติดจุดอ่อนแล้วแรง
ผุยผง
คลิกอ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะ ตรงนี้นะครับ ฟินิกซ์ยังไม่มาให้ใช้ท่าบนก่อน
แล้วหูไปเอามันมาให้ข้า
แล้วก็ฟินิกซ์มา ใช้ตรงนี้ล้าง
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
แล้วก็ดึง damage ด้วยไลอันนะครับ ช่วงสุดท้ายนี้ก็คือช่วง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ turn เนี่ย damage จะเริ่มหนักมากๆแล้ว แม้แต่การโจมตีปกตินะครับ ต้องใช้ไลอันช่วยดึงละ
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
แล้วก็ buff นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่คุณจะได้ใช้ไอ้ skill นะ งั้น buff ให้เต็มสูบนะครับ แล้วค่อยเซล่าทีเดียว
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก จ๋า
ตรงนี้ไลอันจะดึงให้ประมาณสอง step นะ
อย่า
สุดท้ายนะครับ จบที่เซล่า น่าจะได้แค่นี้แหละ
ดอกไม้ไฟเดิน ระเบิดไปเลย วิญญาณโครงกระดูก
โอเคได้ประมาณเจ็ดแสนกว่าๆนะ สวยๆอ่ะยังแวะได้แวะไป damage สองตัวนี้
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
อีกนิดนึง ไปนะครับคีออน หมื่นเก้าพัน ในสภาพไม่โดนลดโจมตี
จงเริงระบำ หายอย่างงดงาม
เรียบร้อยนะครับหมดแล้วทุกก๊อก ได้แค่นี้แหละ
พังไปซะอย่า ย่า เกล็ด เลือดเลือดเนี่ย
รวมๆก็ได้เกือบเกือบแปดแสนนะครับสำหรับการใช้ไลอันแทนแอเรียลนะ damage ที่ได้ก็ตามนี้นะครับเซล่าแล้วก็มีโฮเห็นไหมขนาดไลอันที่โดนลด damage ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนลดโจมตีนะก็ยังทำได้ใกล้เคียงกันเลยแต่อันนี้ก็คือไลอันที่อัพ skill นะกับมีโฮไม่อัพ skill นะครับผมเปรียบเทียบนี้ก็ไม่ถูกต้องใช่ไหม ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้ไลอันนะครับตีปราสาทที่เป็นสามเป้าเกือบทุกปราสาทนะครับแม้แต่วันเวทนะก็จะมีแค่ยกเว้นอันเดียวคือคิสนะครับที่ตีไม่ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ